สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องเนยโพสต์เก่งลายพรางหมดเวรหมดกรรมแล้วจากกรณีเน็ตไอดอลชื่อดังเก่งลายพรางถูกศาลอาญาตัดสินจำคุกสามปีสี่เดือนโดยไม่รอลงอาญาและปรับ สองจุดแปด แสนบาทคดีครอบครองยาไอห้ากรัมในเรือนจำคลองเปรมโดยศาลตัดสินเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งตอนนี้ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำสำหรับคดีดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขณะเก่งลายพรางถูกควบคุมตัวในเรือนจำคดีปล้นทรัพย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่ขณะอยู่ในเรือนจำเจ้าหน้าที่ค้นเจอยาไอห้ากรัมตรวจพบเป็นของเก่งลายพรางจึงถูกดำเนินอีกคดีจนนำมาสู่คำพิพากษานอกจากนี้เก่งลายพรางยังโดนคดีพยายามฆ่าและคดีอื่นๆอีกด้วยสืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวนั้นน้องเนยสายธารหวังประเสริฐภรรยาของเก่งลายพรางได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าวันนี้พี่เก่งขึ้นศาลอีกคดีขอให้ศาลตัดสินพ้นโทษด้วยนะพี่จะได้ออกมาขอให้โชคดีเป็นของเรานะซึ่งต่อมาน้องเนยสายธารได้โพสต์อีกว่ายกฟ้องทุกคนรอพี่กลับบ้านนะหมดเวรหมดกรรมสักทีนะพี่ออกมาสร้างครอบครัวกันได้แล้วนะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ